ก็คือโดนมาหลายรอบแล้วก็รู้สึกว่ามันก็รู้สึกถูกละเมิดในเชิงร่างกายของเราแหละ
คือเนื่องจากมีคนนะคะเป็นคนร้ายนะคะนำภาพที่เป็นรูปหน้าของน้องวีอะค่ะแล้วก็ตัดต่อใส่ด้านล่างเนี่ยเป็นภาพนูดหรือภาพโป๊นะคะเป็นทางภาพนิ่งแล้วก็ทางคลิปวิดีโอค่ะค่ะ
ค่ะ
ภาพโป๊เปลือย
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช้ภาพต้นฉบับจากที่ไหนไปเข้าไปทำ
น้องวีระบุได้ไหมคะ
ไม่รู้ยัง
คือไม่บอกไม่ได้ค่ะคือรู้ว่าเป็นแบบเป็นภาพหน้าที่แบบว่า ไปถูกตัดต่อใส่กับร่างกายที่ไม่ใช่ของเราอนาจารนะคะก็ไม่สามารถชี้ได้เหมือนกันว่าเป็นรูปไหนจำไม่ได้
อันนี้วีเห็นด้วยตัวเองหรือว่ามีใครส่งมาให้คะ
ก็ได้
อ๋อเป็นทางแฟนคลับของน้องอะ
ก็เห็น
FC ส่งมาให้
ค่ะ
อืม
ใช่เขาเห็นภาพแล้วเขาก็มีความกังวลก็เลยส่งมาให้ทางต้นสังกัดแล้วก็ตัวน้องค่ะ
ค่ะ
อืมตอนวีเห็นเป็นยังไงบ้าง
เป็นภาพเดิมจากปีที่แล้วไหมหรือคนละภาพ
เออ
เพราะปีที่แล้วก็โดนไม่ใช่ที่โดนไปอีกรอบนึงแล้วใช่ไหม
ไม่เหมือนเดิมค่ะอันใหม่ค่ะ
อันใหม่นะ
ครั้งนี้รุนแรงกว่าเดิมไหมคะเดวีค่ะ
ตอนวีเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกรุนแรงทางจิตใจกว่าเดิมพอมันเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยค่ะ
เคลื่อนไหวด้วย
ใช่ค่ะใช่
ตอนเห็นเป็นยังไงช็อก
ก็ตกใจค่ะใช่
จริงๆวีกลัวคนจะเข้าใจผิดไปที่แบบภาพมันเป็นคลิปคราวนี้รอบนี้เป็นคลิปเลย
ในเว็บหนึ่งก็รู้สึกว่า ดูมีสิทธิ์เข้าใจผิดได้อยู่ก็เลยอยากวันนี้เลยอยากมา จับมือกับทนายกิ่งมาร่วมกันแจ้งความเพื่อแบบเอาผิดคนร้ายแล้วก็ เพื่อเคลียร์ด้วยว่ามันไม่ใช่ตัวเราจริงๆแล้วก็อยากแจ้งด้วยว่าใครที่แชร์ก็ผิดเหมือนกันนะคะบอกไว้ก่อน
อย่างวันนี้แจ้งในข้อหาอะไรบ้างครับคุณทนายครับอืม
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็มีการดำเนินคดีในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะเป็นมาตรา 14 วงเล็บ 4 แล้วก็มาตรา 16 นะคะแล้วก็เป็นตามความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 287 นะคะแล้วก็เป็นในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยค่ะค่ะ
อืม เป็นไงบ้างมีพอมันสบายใจขึ้นพอได้มา
รู้สึกสบายใจค่ะพอได้เจอหน้าทนายกิ่งก็รู้สึกว่าโอเคทีมเราคุณภาพแน่นอนก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันยังไงก็เชื่อในทีมของฝั่งกฎหมายของเราแน่นอน
แองจี้รู้สึกไงโดนตัดต่อมาหลายรอบเหมือนกันเนาะ
ใช่ก็คือโดนมาหลายรอบแล้วก็รู้สึกว่ามันก็รู้สึกถูกละเมิดในเชิงร่างกายของเราแหละแอสผู้หญิงคนหนึ่งมันก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้วค่ะใช่
โกรธเลยไหมครับวี
ไม่ได้โกรธแต่รู้สึกว่าเหมือนรู้สึก hurt มากกว่าค่ะใช่
รอบนี้กี่ลายคะวี
ค่ะ
รอบนี้กี่ลายคะ
ไม่อันนี้ขอ
ในชั้นนี้อะค่ะเราอาจจะยังให้ข้อมูลไม่ได้อะค่ะอาจจะมันจะมีผลกับรูปคดีก็อยากจะให้ทางตำรวจเขาสอบสวนต่อไปอะ
เท่าที่ตรวจสอบมาอันนี้คือเป็นเว็บอยู่ในประเทศเราหรือว่าเป็นต่างประเทศครับ
เป็น <laughs> แอปพลิเคชันนะคะหนึ่งแต่คืออาจจะระบุชื่อยังไม่ได้ตอนนี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสื่อสังคมออนไลน์เจ้าหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
รูปภาพที่แฟนคลับส่งมาให้นะคะเขาเอาไปโพสต์ไปพูดหรือไปมีแคปชั่นในลักษณะอะไรบ้างนะคะ
ขออนุญาตไม่แจ้งได้ไหมคะคืออันนี้เป็นแบบส่งส่วนตัวแต่ว่าขออนุญาตไม่แจ้งอะไร
หมายถึงว่าคนร้ายเขาเอารูปเราไปโพสต์หรือว่าไป
มากกว่า
เขาเขียนแคปชั่นอะไร
คือ
ออนไลน์ค่ะ
ยังไงไหม
นั่นแหละค่ะรู้สึกว่าไม่อยากให้เสียรูปคดีเพราะว่าเดี๋ยวแบบรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ